สวัสดีครับ ผมก๊อฟวงวิทย์นะครับ กลับมาแล้วครับกับ อี พี ล่าสุดครับ กับรายการจับตะหลิวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะครับ เป็นความพิเศษอย่างมากๆ ไม่ใช่พิเศษเพียงแค่เรื่องเรื่องเดียวนะครับ หนึ่ง พิเศษสำหรับแขกรับเชิญนะครับ และ สอง สิ่งที่พิเศษก็คือเมนูอาหารที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูอาหารในวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเมนูที่ผมอยากทานมากๆเลย แล้วไม่คิดว่าฝันจะเป็นจริงในวันนี้นะครับ แต่ว่าเราเป็นเมนูที่เราอาจจะมีการพลิกแพลงนิดหน่อย เพื่อที่ว่าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใครกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของผมก็พร้อมมากๆนะครับ ถึงมากที่สุดเลย วันนี้ขอต้อนรับนะครับ คุณโน้ตจากเพจครัวแล้วแต่เดียนอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห
สวัสดีครับ大家好
เป็นคนที่ตัวเบามากเลยนะครับอ่ะต้องถาม
<laughs> คุณก็เป็นตัวคนที่ตัวขาวเหมือนกันนะครับ
<laughs> โอเค วันนี้เราต้องเอ่อรักษาระยะห่างนะครับกับ social distancing
อืม
ซึ่งโอเค ตอนนี้คุณโน้ตใส่หน้ากากผมก็ขออนุญาตไม่ใส่แล้วกันนะครับ เพราะว่าคิดว่าตอนนี้ก็ป้องกันได้เต็มที่อยู่แล้วอ่ะโอเค
จ้ะ
เดี๋ยวต้องคุยกับคุณโน้ตนิดนึงก่อนเข้ารายการกันนะครับว่า เอ๊ะ คุณโน้ตตอนนี้เอ่อจริงๆต้องบอกว่าคุณโน้ตนี่คือเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทของผมนะครับ แล้วคุณโน้ตเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก และล่าสุดคุณโน้ตเนี่ยได้เปิดเพจของตัวเองแล้วชื่อว่าครัวแล้วแต่เดียนนะครับ ซึ่งเป็นการทำอาหารแบบในแบบฉบับของคุณโน้ตแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้เข้าไปชมทุกคนต้องชอบแน่นอนเพราะว่าสีสันน่าทานแล้วการจัดวางอาหารนี่คือแบบสวยงามมาก เรื่องรสชาติผมการันตีได้เพราะว่าเคยชิมฝีมือของเขามาแล้วอ่ะทำไมขอถามนิดนึงสั้นๆว่าทำไมถึงเปิดเพจครัวแล้วแต่เดียน
คือก็ตามที่ทุกๆท่านก็คือเจอในสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็นช่วงโควิดอยู่บ้านกันไม่มีอะไรทำนอกจากกินกับนอน
ครับ
<laughs> นะครับ ก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับใช้ความสนใจของเราในเรื่องการทำอาหารมาทำให้เกิดประโยชน์
อืม
ก็เลยเขียนขึ้นมาเป็นเพจเพจนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าเนื้อหาในนั้นก็คือจะเขียนแค่ว่าบ้านเราวันนี้ทำอะไรกินแล้วก็
อ่า
มีการแปลคำบรรยายของการทำอาหารเป็นภาษาจีนด้วยนะครับ
เป็นภาษาจีนด้วยนะ
ก็เพื่อจะเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติที่เพราะว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติเยอะพอสมควร
อืม โอเค โดยเฉพาะชาวจีน
ใช่ครับ
นะครับในประเทศไทยเราต้องรักกันไว้นะครับคนไทยกับคนจีนนะครับอ่ะคราวนี้มาถึงเมนูของวันนี้กันดีกว่าหลายคนคงเห็นแล้วนะครับเรามีวางให้ดูตรงหน้าแล้ววันนี้
อืม
อ่ะไม่พูดครับอะไรกันเยอะแยะแล้วกันนะเราพูดเราเป็นเพื่อนกันโอเควันนี้โน้ตจะทำอะไรให้เรากิน
คือต้องเปลี่ยนสรรพนามเป็นเมืองกู
ไม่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  เราเล่าให้ในฐานที่เข้าใจนะครับสำหรับสรรพนามนะครับวันนี้โน้ตจะทำอะไรให้เรากิน
เอ่อเมนูวันนี้ก็คือเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับคือสมมติถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่ประเทศจีนฮ่องกงหรือไต้หวันอะไรก็ตามนะครับก็จะสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะครับก็เป็นอาหารเสฉวนชนิดหนึ่งนะครับชื่อว่า麻婆豆腐นะครับ
อืม แล้วจริงๆแล้วอาหารเสฉวนเนี่ยที่ได้ดูจาก YouTube ดูจากรายการต่างๆส่วนใหญ่จะแบบแซ่บทั้งนั้นนะเผ็ดเผ็ดทั้งนั้นเลยแต่ว่าวันนี้
อืม
ดูแล้วยังไม่เห็นพริก
คือความเผ็ดของอาหารเสฉวนกับถ้าเราเทียบกับอาหารไทยมันจะไม่ได้เผ็ดร้อนแรงเหมือนอาหารไทยนะครับคืออาหารเสฉวนก็คือจะมีความเผ็ดแล้วก็มีความชาของพริกที่เราเรียกว่าหม่าล่านะครับ
อืม อือหือแค่พูดแค่นี้น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะงั้นเมนูของวันนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ก็麻婆豆腐ครับหรือว่าเต้าหู้ผัดซอสเสฉวนครับ
อ่าแต่ตามหลักเนี่ยนะครับหลายหลายคนอาจจะเคยคุ้นชินกับเอ่อเต้าหู้ผัดเสฉวนที่มีรสชาติเผ็ดขึ้นมาหน่อยเพราะเขาใส่อะไรนะ
อืม
ใส่ใส่พริกแห้งคั่วลงไปด้วยแต่ว่าวันนี้เนื่องด้วยว่าจะเป็นเมนูที่เด็กก็ทานได้เพราะฉะนั้นเราจะทำเมนูกลางๆให้แบบให้คนคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปลองทำดู
พริก อืม อืม
ทำทานที่ถ้าอยากทานเผ็ดก็ใส่พริก
อืม
ถ้าอยากทานแบบให้ลูกๆหลานๆกินได้ด้วยก็ เป็นสูตรนี้ไปอ่ะก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะสลับที่กันนิดนึง
ครับก็แนะนำวัตถุดิบกันก่อนเนาะ
โอเคบอกส่วนผสมนิดนึงส่วนผสมนิดนึงมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็麻婆豆腐ก็ที่ต้องมีพระเอกของมันเลยก็คือเต้าหู้นะครับแต่เป็นเต้าหู้ที่เป็นชนิดนิ่มไม่ใช่เต้าหู้แข็งๆหรือเต้าหู้เหลือง
อ่าเต้าหู้ แล้วหาซื้อได้ยังไงบ้าง
ก็ตามตลาดทั่วไปก็น่าจะมีหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
นะครับแล้วก็เอ่อ อย่างที่สองก็คือหมูสับนะครับแล้วก็อันนี้เป็นซอสเสฉวนนะครับ
หมูสับ อ่ะ ดูให้ดูใกล้ๆนิดนึง
ซอสเสฉวนนะครับมีส่วนผสมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม ในซอสนี้
ใช่ครับแล้วก็ต้นหอมซอยครับ
อ่า
เออเราก็จะปรุงรสด้วยเออจริงๆถ้าเกิดว่าจะใช้เครื่องปรุงจีนมันก็จะเป็นเครื่องปรุงที่วุ่นวายนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็เอามา adapt
อ่า เรา apply ได้
ใช่เอามา adapt ให้เหมาะกับเอ่อรสชาติของคนไทยนะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับตามห้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมี
อ่า อ่าเริ่มต้นจาก
น้ำมันนะครับเอาไว้ผัดหมูสับนะครับแล้วก็เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับแล้วก็มีเอ่อซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเองครับ
จาก อืม เห็นไหมแล้วเราก็ไม่มีอะไรที่เป็นผงชูรสเลย
อืม ใช่
ถูกต้องเยี่ยมมากที่เมนูนี้คือสุขภาพมากๆจริงๆเลย
ใช่ฮะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ต้องทำเอ่อให้น้ำมันเยอะเหมือนที่เรากินที่ต่างประเทศก็ได้ครับ
อืม
เออ
โอเคตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าส่วนผสมเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าครับ
อืม แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับคือถ้าเกิดว่าอยากทานเผ็ดเราก็สามารถใส่เอ่อพริกแห้งลงไปเพิ่มได้
คือ อย่างที่คุยไว้เมื่อกี้
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่า
ครับ
ครับตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำไงครับต้มน้ำให้เดือด
ก็เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนเพราะว่าเราจะไม่ต้องต้องลวกเต้าหู้สักนิดหนึ่งอะนะครับให้เต้าหู้ผ่านความร้อนฆ่าเชื้อเหมือนฆ่าเชื้อนิดหนึ่งอะนะครับ
โอเค อ่ะ ได้เลย
โอเคงั้นใส่เลยนะ
เอาเลยครับเอาเลย
อ่ะเดี๋ยวหลีไฟก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวน้ำกระเด็นระวังน้ำกระเด็นนะครับ
เห็นไหมวิธีการที่เขาใส่เต้าหู้นี่ก็เห็นแล้วว่าเขาประณีตมากๆนะครับสำหรับ
อืม
คุณโน้ตจากครัวแล้วแต่เดียนนะครับ
ครับใส่
ต้องยอมต้องยอมเพราะว่ายอดวิว อี พี นี้ต้องแบบ
อ่าแล้วก็
ทะลุ ทะลุไปเลยนะฮะ
หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับรอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอ่อพักไว้เต้าหู้พักไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาผัดเครื่อง ที่เราเตรียมเอาไว้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอให้เต้าหู้เดือดก่อนแล้วกันนะครับเอาละครับหลังจากที่เต้าหู้ของเราเดือดเต็มที่แล้วนะครับเราก็เลยพักเต้าหู้ไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะเริ่มทำอะไรต่อครับ
เราก็จะผัดเครื่องนะครับเพื่อมาราดเต้าหู้นะครับ
โอเค ได้เลย
อ่าเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
อ่ะใส่น้ำมันไป
ประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับ
โอเค
ไม่ต้องเยอะนะครับ รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ
อ่า อืมตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ
ใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องไฟแรงมากเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน
ดีมาก
หมูสับครับ
อ่ะ หมูสับไป
จริงเราใส่กระเทียมเพิ่มก็ได้ถ้าเราชอบนะใส่ใส่ก็ได้นะ
อืม อืม อ่ะงั้นโอเคงั้น เพิ่มความหอมให้กับ อันนี้ด้วยกระเทียม
ใส่กระเทียมไปก่อน ปึ๊บใส่เลย
แล้วกระเทียมนี่คือไม่จำเป็นต้องแบบเกรียมใช่ไหม
ไม่ ไม่ต้องครับไม่ต้องเจียวให้เหลือง
แค่พอเหลือง
ใช่ครับ เราต้องไฟกลางๆเพราะว่าเวลาที่ผัดกระเทียมเนี่ยถ้าเกิดเราผัดไม่แรงพอกระเทียมลงไปโดนกับน้ำมันปุ๊บมันก็จะไหม้ทันที
ๆถูกต้อง
อ่า ผัดให้หอมๆนิดนึงนะครับ
หอมแล้วตอนนี้เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ
อืม
อืมหอมกระเทียมเลย
อ่าหมูสับมาเลย
หิวแล้วนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เราผัดไปเรื่อยให้หมูสับสุกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วค่อยค่อยใส่ซอส
อืม
นี่ตอนนี้ผัดหมูใช้ไฟแรงได้ครับไม่เป็นไร
นี่เห็นไหมครับเชฟมืออาชีพเนี่ยนี่คือท่าเชฟมืออาชีพเลยนะครับเนี่ยในการเขย่ากระทะเนี่ย เราจะรู้ว่าใครอาชีพไม่อาชีพก็ดูตอนเขย่ากระทะนี่แหละนะครับ คุณโน้ตนี่คือบอกว่าสุดตัว
เขย่าทีเขย่าไปทั้งตัวเลย
แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังหมูกระเด็นโดนหน้านะครับ ตอนนี้ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับ
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเนี่ยใกล้แล้วใกล้จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับ อ่ายังไงต่อครับเนี่ย
อ่าตามด้วยซอสเลยครับตามด้วยซอสเอ่อซอสเสฉวนครับ
ซอสไหม ซอสเสฉวนมาครับ
ใช่ครับเราต้องผัดให้มันเข้ากับเนื้อหมูก่อนครับ
ให้มันหอมเลยใช่ไหมครับ
นี้หรี่ไฟนิดนึงก็ได้นะครับ
โอเค
เวลาใส่ซอสแล้วเราค่อยเร่งอ่า ใส่หมดเลย
ดูเผินๆนี่เหมือนน้ำพริกเผามากเลยนะแต่รสชาตินี่คนละเรื่องเลย
คล้ายๆ แต่กลิ่นไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับ สีมาแล้วตอนนี้สีมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ ที่เราใช้ไฟกลางๆเนาะใช้ไฟเพราะว่า ซอสมันผัดสุกมาอยู่แล้วถ้าเกิด
และสิ่งหนึ่งเอกลักษณ์ของหม่าล่านี่คือกลิ่น
กลิ่นแล้วก็
กลิ่นตอนนี้คือมาแล้ว
ใช่ครับแล้วก็รสชาตินะครับ
เห็นไหม
อืม
นี่ดูเหมือนแบบ เหมือนเชฟกระทะเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเชฟกระทะทองเหลือง
อ่ะเวลาเราจะปรุงเครื่องนะครับเราก็หรี่ไฟนิดนึงนะครับอ่ะ
นะครับ
อ่าน้ำมันหอยครับ
ใช่ อ่าน้ำมันหอย
เออเราสามารถชิมซอสก่อนได้ว่ามีความเข้มข้นมากแค่ไหนนะครับแล้วเราค่อยเติมลงไปแล้วก็
แต่เมื่อกี้ชิมแล้วซอสเข้มข้นมาก
อืม น้อยแต่มากนะครับ
<laughs> อ่า
<laughs> อย่าเยอะครับ
ดูนะครับปริมาณก็พอดีพอดีนะครับ อ่าเห็นไหม
อ่า
เพราะจริงๆในตัวซอสเสฉวนนี่ก็มีความเค็มในตัวเองด้วย
ใช่
อยู่ประมาณหนึ่ง ก็ต้องกะอ่ะตอนนี้น้ำตาลเท่าไหร่ดี
แต่นิดนึงครับไม่ต้องหวานมาก
หนึ่งช้อนชา
อ่าผัดให้เข้ากัน จริงสามารถใส่น้ำได้เป็นนิดนึงนะครับ
อ่ะ สักครู่นะครับอ่ะเดี๋ยวหยิบน้ำต้มให้อ่ะน้ำต้มสุก
เอาคุณก๊อฟเติมเลย
น้ำต้มสุกนะครับ
นิดเดียวพอ เร่งหน่อยครับเร่งหน่อยโอเค ก็มีแป้งมันไหม
แป้งมันรู้สึกว่ามีนะ
อืม
รู้สึกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟดูนิดนึง
อ่ะ
อ๋อนี่มันเป็นโกกิ แป้งมันล่ะ
อืม
ก็ไม่มีแล้วดิ
เออเออคัดก่อนนะ
แป้งมันไม่มีทำไงได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่ะทีนี้พอผัดซอสได้ที่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็
เอาเต้าหู้ใส่
ใช่เต้าหู้ที่เราลวกไว้นะครับใส่ลงไปเลย ที่ใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องคนมากนะ
เดี๋ยวมันจะเละ
เดี๋ยวจะเละ
อืม เนี่ยครัวจีนเขาทำอย่างนี้กันจริงๆนะ
อืม นะครับอ่ะทีนี้เราก็ชิมรสชาติกัน อ่ะช้อนมาคุณกอบ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวขอเข้ากล้องนิดนึงนะครับ
嗯，我觉得可以的，
โอ้อร่อยมาก
可以了，可以了。
อร่อยมากเลย
อ่ะแล้วต้นหอมครับ หอมใส่ลงไป
มีความรู้สึกเหมือนกินผัดหนำเลียบ แบบ
คล้ายๆใช่
ลิ้นชาชาซ่าซ่า
นะครับเร่งไฟแรงครับเขย่าให้เข้ากัน
เดี๋ยวถามคุณโน้ตก่อนว่าไฟแรงเนี่ยมันมีผลยังไงกับอาหารบ้าง
ครับ มันก็จะช่วยให้อาหารมีกลิ่นหอมขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ใช้เตาที่เป็นลักษณะของเตาจีนนะครับ
อืม
อันนี้เราปิดไฟเอาเทใส่จานได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับมาชมกันว่า
นี่ไงจาน จานนี้จานนี้ ได้เลย
อ่าได้
เทตรงไหนให้เทตรงไหนเทตรงนี้
ตัดแล้วนะตัดแล้ว ทีตรงนี้ก็ได้อ่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อกี้ได้ชิมแล้วนะครับ มันจะมีความแบบ มีความเค็ม แต่เป็นเค็มที่แบบมันมันมันแบบไม่ได้เลี่ยนนะเพราะว่ามีความรู้สึกไอ้ตัวของ
อ่า ใช่
ตัวหม่าล่าเนี่ยมันตัดความเลี่ยนออกไป
อืม เพราะว่าในซอสมันจะมีส่วนผสมของเต้าซี่ด้วยมันก็จะมีความเค็ม นะครับ
ใช่แต่มันไม่ได้เป็นเค็มที่เราไม่
ไม่ได้เค็มปี
เออไม่ได้เค็มปีแล้วก็แต่มันมีความมัน
เออ อืม
ความมันแต่ว่ามันถูกตัดด้วยหม่าล่านี่แหละมันเลยรู้สึกว่าไม่เลี่ยน
ใช่ อืม
นะจริงๆแล้วส่วนผสมเนี่ยมีแต่ของเลี่ยนๆทั้งนั้นเลยนะแต่เมื่อไปรวมกันแล้วมันไม่ไม่รู้สึกอย่างนั้น
อืม
อันนี้ก็คือ สิ่งที่คุณโน้ตรังสรรค์เอาไว้ในวันนี้นะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณโน้ตมากเลยที่ให้เกียรติกับเพื่อน
ยินดีครับ อืม
มารังสรรค์เมนูนี้ให้กับรายการจับตะหลิวของเรานะครับแล้วต้องอ่าจริงๆแล้วตอนนี้มีโครงการอะไรกับเพจครัวแล้วแต่เดียนบ้างไหม
ก็คือเขียนตอนนี้ก็คือเขียนเพจให้ความรู้กับเพื่อนต่างชาติไปก่อนนะครับแล้วก็ทำเอ่อเขียนเพจ
อืม
ให้ความรู้เรื่องอาหารฆ่าเวลาด้วยนะครับแล้วก็เอ่อดูก่อนว่า ในอนาคตนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมีความนิยมเพิ่มขึ้นมี
ความนิยมเป็นยังไง
ยอดไลค์มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็จะจะอาจจะทำ
ทำขายแล้วคันนี้
ออกออกผลิตภัณฑ์อะไรอย่างหนึ่งออกมา
ดีมากดีมาก
ขายอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าต้องรออุดหนุนแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบทำอาหารแล้วก็หรือบางคนที่ไม่ชอบทำอาหารนะครับแต่ว่าชอบดู
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ชอบดูคลิปทำอาหารมาก อย่าลืมเพจครัวแล้วแต่เดียนนะครับ
อืม
ทาง Facebook แล้วก็รู้สึกว่ามี YouTube ด้วยไหม
YouTube ยังไม่ได้ทำครับเดี๋ยวต้องค่อยๆทำไปมี Facebook แล้วก็
อ๋อยังไม่ทำ ไอจี
ไอ จี ครับใช่
อย่าลืมติดตามนะครับโน้ตกับครัวแล้วแต่เดียนวันนี้ต้องขอบคุณโน้ตมาก
ได้ครับ
ที่มา ร่วมรายการในวันนี้นะครับเราต้องดูนะครับว่าคุณโน้ตจะหายตัวไปยังไงหลังจากที่จบรายการ
อืม
วันนี้ผมก๊อฟพงษ์วิทย์นะครับคงต้องลาไปก่อนกับรายการจับตะหลิวกับเมนู
ครัวแล้วแต่เดียน
ไม่เมนูอะไร
เมนู麻婆豆腐
หรือเต้าหู้ผัดซอสเสฉวนนั่นเองนะครับกลับมาพบกับ
ใช่ครับ
อี พี หน้าจะเป็นอาหารอะไรก๊อฟจะทำให้กินเองหรือจะมีแขกรับเชิญต้องติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
หายไปแล้วครับ